พี่โต้งก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับพี่โต้งครับโปรเจกต์นี้เห็นบอกตั้งแต่เมืองนอกเลยว่าจะต้องเกิดขึ้นที่เมืองไทย
สวัสดีครับ ใช่ครับ
เป็นไงฮะยังไงครับพี่โต้ง
ก็คือได้ดูหนังเวอร์ชันต้นฉบับ แล้วก็หน้าสองคนนี้ก็เด้งลอยมา
มาเลย
เพราะเรารู้สึกว่าถ้าแปลงเป็นไทยแล้ว ถ้าสองคนนี้เล่นเนี่ยน่าจะสนุกมากๆ แล้วก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นของไทยเรา แล้วถ้าดึงเสน่ห์สองคนนี้มาผสมผสานแล้วเป็นแบบของเราเนี่ย เราอยากเห็นมากๆเลย
อ่า
แล้วก็เห็นว่าถ้าคนนี้กำกับจะเป็นยังไงอะไร
เออ
คือแล้วเริ่มมาจากว่าถ้าเป็นผมเองเนี่ย เราเองยังอยากดูมากๆ อยากซื้อตั๋วดูเรื่องนี้มากๆเลย เราก็เลยเนรมิตมันขึ้นมาเองซะเลย
ก็คือเห็นภาพปุ๊บเป็นสองคนนี้เลย
แล้วก็ ครับ ตั้งแต่นาทีที่ดูอยู่เลยนะครับ
เออ
คือดูต้นฉบับแล้วหัวผมก็แล่นตลอดเวลาเลย แล้วก็แบบต้องทำอะไรต้องทำอะไรกลับมาไทยปุ๊บผมโทรศัพท์ทันทีเลย
โทรหาใครก่อน
โทรหาหมูก่อน
โทรหาพี่หมูก่อน
อ๋อ
เหมือนเก็บซองแดงได้
โทรหาหมูปุ๊บ
ค่ะ
ก็รีบโทรหาเหล่านี้เลย
อ่า
ก็แต่ถ้าเขาไม่เล่นปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่ทำเลยนะ
อ่า
แล้วพอโทรไปเขาบอกว่าไงเขาโอเคเลยไหมพี่โต้ง
เขาบอกว่าขอดูหนังก่อนนะอะไร
อ่า
พอดูปุ๊บเขาก็ทันทีเลย
ทำไมตอนนั้นถึงคิดว่าต้องเป็นสองคนนี้อะคะมันมี moment ไหนที่แบบ
ต้อง
มันใช่
เป็นภาพออกมาว่าเป็นบิวกิ้นกับพีพี
คือจริงๆแล้วบทสองตัวละครนี้เป็นบทที่เล่นยากมากนะครับ คือมันทั้งตลกทั้งดราม่าและต้องใช้เสน่ห์พลังดาราที่เยอะมากๆ เอาจริงในเมืองไทยในนักแสดงในวัยระดับนี้ พูดตรงๆไม่ได้อวยกันเองนะ <laughs> คือผมรู้สึกว่านึกใครไม่ออกจริง คือมันต้องใช้คนที่แบกหนังทั้งเรื่องและเสน่ห์ขนาดนี้ผม
ค่ะ
แล้วก็เหมาะกับ character เนี้ยมันมีแค่สองคนนี้จริงๆ
ต้องเป็นพระเอกพันล้านแล้วเนาะ
โอ้ย
ก็พูดไป
ต้องถามเขาตอนชวนเป็นยังไงตอนชวน
งั้นไปที่พี่หมู
ขอถาม
เอาพี่หมู
ก่อนแล้วกัน
ขอพี่หมูก่อนพอพี่
ก่อน
เขาเห็นเราก่อนเลย ว่าต้องเป็นพี่หมูเท่านั้นที่กำกับเรื่องนี้
โอ้ก็ตื่นเต้นครับรู้สึกเหมือนกับพี่โต้งมอบซองแดงให้
เออ
ครับแล้วก็ พยายามจะทำหนังมาสักพักแล้วก็โอ้มีโปรเจกต์นี้เข้ามาพอดีครับก็ดีใจไม่เคยทำงานกับพีพีเอ้ยเคยเหมือนกันนานมาแล้วแต่ว่า
เคย
ในอันนี้รู้สึกว่าได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำหลายอย่างในฐานะคนทำหนังรู้สึกตื่นเต้นมาก
ตอนนั้นพี่โต้งเขาบอกไหมเขาเห็นสองคนนี้มาก่อนแล้วเป็นตัวหลัก
ๆบอกครับบอกเหมือนที่พูดเมื่อกี้เลยครับ
บอกเลยบอกพี่หมูเลย แล้วพี่หมูว่าไงฮะตอนพี่โต้งบอกต้องเป็นบิวกิ้น
เราก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะรู้สึกว่ามันดูเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันเอามารวมเข้าด้วยกันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะดูหนังก่อน แล้วพอดูหนังแล้วพยายามจินตนาการตามที่พี่โต้งบอกก็รู้สึกโอ้เห็นพ้องกับพี่โต้งมาก
ซึ่งพี่โต้งต้องบอกอยู่แล้วว่าเป็นสองคน
ใช่ครับใช่
แล้วคือมองไปมุมเดียวกับพี่โต้งไหมคะว่าโอ้ต้อง
รู้สึกว่ามันน่าสนุกตรงที่ว่ามันไม่ได้เหมือนเป๊ะคือพอจะจินตนาการออกว่าเป็นพีพีบิวกินแต่ว่าเฮ้ยมันต้องดัดแปลงนะมันต้องแบบปรับให้เป็นบริบทแบบไทยนะแล้วก็เราจะมาเล่นอะไรกับมันรู้สึกมันน่าสนุกความสนุกมันรออยู่เยอะมากอะไรเงี้ยครับ
พอเป็นเวอร์ชันรีเมคเราคิดไว้ในหัวไหมว่าภาพของเราเวอร์ชันไทยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ยังไม่คิดออกทันทีก็คือค่อยๆมาคุยกับพี่โต้งคุยกับทีมเขียนบทอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆคิดกันแล้วพอตอนคุยกันเต็มตอนเขียนบทแล้วก็แบบ หัวเราะกากันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
สนุกมากบรรเจิด
ไว้เจอไว้เจอไว้เจอ
ดูเป็นสัญญาณที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ซากุระ
บรรจงบรรเจิด
แต่ย้อนกลับไปพี่โต้งอีกทีหนึ่งมันเป็นเวอร์ชันที่ของหนังของต่างประเทศเขายากไหมตอนไปขอลิขสิทธิ์
โอ้ไม่ยากหรอกครับไม่ยากเพราะว่าพอเรา เปิดทักไปปุ๊บเราก็เห็นเป็นทีมพวกเรา พอรู้ว่าเป็นใครเป็นอะไรบ้างเขาก็ตื่นเต้นครับแล้วเขาก็อยากจะให้เราทำมากๆ
โอเคเลย
นี่มาที่คู่นี้
ซึ่งพอดี
พี่พีพีบ้าง
ซึ่งเขาเห็นภาพเราสองคนเลยแต่สำหรับหนังเรื่องนี้
หนูมันเด็กใหม่พี่ หนูจะไปสู้และเพลงพันล้าน ตอนแรกเขาจะไม่เล่นด้วยซ้ำ
ชาร์จมาตั้งแต่หัวสัมภาษณ์เลยพอถึงพี่พีปุ๊บหนูจะไปนี่ชาร์จมาแล้วเตรียมมาแล้ว
ก็ต้องให้เกียรติพี่ๆสองคนก่อน
อ่ะแล้ว ไม่สู้
แค่นี้เลย
อ่ะพระเอกพันล้านพูด
โอ้ยผมโชคดีเพราะหนังเขาดังก็เรื่องมันดีครับผู้กำกับเขาเก่งเขาทำเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โชคดีอยู่ในงานที่ดีนะหลังหน้าอะไรเงี้ยตอนนั้นสำหรับ อันเนี้ยผมก็รู้สึกโชคดีเหมือนกันที่ผมได้มาทำงานกับพี่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วหมายถึงว่า จริงๆแล้วพี่โต้งตอนที่มาชวนผมกับพีพีเล่นน่ะพี่โต้งก็พูดแบบนี้เหมือนกันว่าหมายถึงว่าเขาไปเจอหนังเรื่องนึงมาที่เขารู้สึกว่าอยากชวนเราสองคนมาเล่นมาทำรีเมคอะไรเงี้ยความรู้สึกแรกคือมันผมรู้สึกว่าเอ๊ะ หนัง มันต้องเป็นหนังแบบไหนที่ผมรู้สึกว่าเขาอยากจะชวนเราไปเล่นแล้วหมายถึงว่าเขาเห็นตัวเราในนั้นยังไง แล้วหนังมันเจ๋งแค่ไหนที่พี่โต้งรู้สึกว่าอยากจะเอามันมารีเมคอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเค มีการนัดกันไปดูหนังอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ต้นฉบับมันเป็นหนังที่ดีจริงๆอ่ะมันเป็นหนังที่สนุกแล้วมันมีหลายๆมิติที่เราดูแล้วเราได้หลายความรู้สึกแล้วแต่ละความรู้สึกมันสุดอะออกมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยหนังนี้เป็นหนังที่แบบออกมาแล้วมันเต็มหัวใจมันถูกเติมเต็มด้วยความรู้สึกหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นงานที่ดีน่าตื่นเต้นแล้วก็จริงๆแล้วก็ คุยกับพี่โต้งอยู่ตลอดแต่หมายถึงว่ายังไม่เคยทำงานกับพี่โต้งอะไรเงี้ยรวมถึงพี่หมูก็ไม่เคยทำงานด้วย แต่ว่าก็เป็นสองคนที่เรา ติดตามงานแล้วก็เทิดทูนเป็นดั่งเทพเจ้าแห่งวงการภาพยนตร์อยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วทำงานกับพีพีด้วยเราก็สบายใจที่สุด
อ้าวแต่เมื่อกี้พีพีบอกว่าตอนแรกคุณจะปฏิเสธนะ
แหม
มันเรื่องจริงหรือเปล่ามันเรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะพี่โต้งบอกว่าถ้าคุณปฏิเสธ
เขามีข่าวเกาเหลากันอยู่พี่
โอ้โห เริ่มละ
วางยาตลอด
จริงจริงเพราะว่างอนกันครับ
อ้าว
งอนกัน
หนูก็งอนเขา
เรางอนกันเราก็เลยบอกว่าเราจะไม่ทำงานด้วยกันละ
พี่หมูถ่ายเสร็จยังคะ
ผมถ่ายแล้วตรงนั้นเหรอครับ
ยังเลยครับ
เสร็จยังคะ
อยู่ในช่วงเวลานั้น
อ๋อ
ก่อนจะเริ่มถ่าย
ผ่านไปวันเดียวแล้วเราก็บอกโอเคเราทำ
อ๋อ
ทำไมเรา
คนง่ายหายเร็ว
ทำไมเราตัดสินใจลงทุนด้วยเลยทั้งพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ทั้งบิวกิ้นเอนเตอร์เทน
โอ้ยจริงๆจริงๆต้องบอกว่าเราได้โอกาสที่
ใช่ครับ
ที่เราไม่คิดว่าเราจะได้มาก่อนจริงๆแล้วหมายถึงว่าผมรู้สึกว่า GDH อ่ะเป็นบริษัทที่ เป็นบริษัทสตูดิโอทำภาพยนตร์ที่เรารู้สึกว่าแค่เราได้ทำงานด้วยมันก็เป็นสุดยอดแล้วอะไรเงี้ยผมว่าตั้งแต่เราอยู่นาดาวหรือว่าเราเป็นเด็กเริ่มเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยการได้ทำงานกับ GDH อะอย่างผมอยู่ที่อาปุ๊บอกอะไรบอกอะไรเงี้ยผม GDH เป็นค่ายที่ นักแสดงผมว่าเกือบจะทุกคนอะอยากทำงานด้วย อยากจะเป็น ครั้งหนึ่งได้มาทำงานกับ GDH อย่างเงี้ยการมาร่วมทุนผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โหเกินความฝันไปมากอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าเราโชคดีที่พี่ๆเขาก็เห็นอะไรบางอย่างที่เราจะสามารถ มาผสมบาง element กันแล้วมันจะทำให้มันไปข้างหน้าได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วมันคือต้องบอกเขาให้โอกาสมากกว่าไม่ใช่เราตัดสินใจอะแต่เขาชวนแล้วมันเป็นโอกาสที่มันไม่มีคำว่าไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นเกียรติของเรามากกว่ามันเป็นความโชคดีของเรามากกว่า
ถามพี่พีม
ครับ
ได้มาร่วมกับโปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับดีใจหนูมาโอ้โหเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย หนูก็ตื่นเต้นไง ทำงานกับบิวกิ้นอย่างเงี้ย
นี่ก็ชาร์จมาดอกนี้ก็ชาร์จมาเลยชาร์จมาเล่นผมเลยเนี่ย
ก็ดีใจครับดีใจดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆก็ดีใจที่ทาง GDH เขาชวนมาทำโปรเจกต์นี้ด้วยแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันตั้งแต่ที่พี่โต้งแบบว่าติดต่อมากับพี่หมูครับผมว่าแบบเหมือนมีหนังเรื่องนี้พอเราได้ไปดูจริงๆเรารู้สึกว่าแบบ มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็เป็นหนังที่พอพี่ดูเองพี่รู้สึกว่าแบบพี่ยิ้มแล้วก็ แบบพอเห็นภาพตัวเองในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราต้องชอบมากถึงขนาดที่ไม่ได้เป็นแค่นักแสดงเขามาลงทุนด้วย
ใช่ครับ เพราะว่า พี่จะเปลี่ยนบททั้งหมด
หรอ
พี่จะเล่นอะไรก็ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันดี
ไม่ใช่
ได้พี่โต้งก่อน
เพราะว่าพี่อยากเขียนบทเอง
อยากเล่นเป็นอะไรถ้าเขียนบทเอง
เป็นนางฟ้า
แล้ว
ไม่มีนางฟ้า เป็นผี ก็เรื่องบทอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นฝั่งทาง GDH ทั้งหมดเลยครับ ทางฝั่งบิวกิ้นพีพีกฤษฏ์อะไรเงี้ยก็จะมีเป็นแบบว่ามี involve ในตัวบทบ้างครับผมในส่วนของการเวิร์กช็อปต่างๆ ในการคุย character อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างในเรื่องนี้ก็จะมีเพลงด้วยครับผมเป็นเพลงประกอบ ก็ปล่อยมาแล้วเพลงหนึ่งให้ฟังกันใน trailer ครับแล้วก็เดี๋ยวมีให้ติดตามอีกหลายๆเพลง
ปูบ้างค่ะกับการมา
นิดนึง
ร่วมงานกับ
เป็นยังไงบ้าง
ปูสลับเข้ามาตรงนี้ไหมครับ
แม่
ครับ
ไม่เป็นไร
ฟังเพิ่ม
แม่ก็ไม่ได้
เออ
ก็ดีใจค่ะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่อะว่าคือมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของนักแสดงนะคะ โดยเฉพาะที่เรา เดินทางมายาวไกลมากเลยอะนี่ก็50ประมาณ 50 ปี แล้วได้มาเจอบริษัท BGS ซึ่งเราดูหนังเข้ามาตั้งแต่เขาเป็น ตั้งแต่ ยังเป็น อะไรแล้วจะมาเป็น BGS เนี่ยนะคะ เราก็แบบแบบทุกอย่างมันมาได้ยังไง เพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่คนเนี้ย มันงานเราก็ไม่ได้เยอะทำไมยังนึกถึงเราอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วโดยเฉพาะ ได้เล่นกับพีพีกับบิวกิ้นซึ่งเราไปเปิดดูเราตกใจอ่ะเราตกใจว่าเฮ้ยได้เล่นกับ โอ้แบบระดับอินเตอร์อะ
ตกใจ
ตกใจเลยตกใจตกใจแล้วก็ดีใจ แล้วก็บอกเฮ้ยน้อง มันจะยังไงกับเราหรือเปล่าเนาะแล้วเราจะแบบว่ายังไงคือคิดไปเลยว่า ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นยังไงเพราะดังมากไงฮะไม่รู้ว่าเขาจะ แบบ จะรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะแบบว่ารู้สึกว่า
อ่า
จะอบอุ่นไหมหรือคือกลัวไปหมดเนี่ยคะ
อืม
เราเอาจริงๆนะลูกพ่อหนูดังมากเลยนะ
คนแม่หนูไม่ดัง
แล้วแม่
เอ้ย
พอมาดังแล้วอะไรดัง
หนูเป็นเน็ตไอดอล
โอเคเข้าใจแล้วค่ะ ต้องมี part กันเนาะโอเคแล้วพอมาร่วมงานแล้วมันมีความอบอุ่นบอกว่าอย่างพีพีกับบิวกิ้นเนี่ยเขาไม่ใช่ดูแลเฉพาะนักแสดงนะหรือไม่ใช่ดูแลเฉพาะอาวุโสนักแสดงอาวุโสแต่เขามองไปกระทั่งเขาเรียกว่า extra จำได้เลยว่าแบบ extra เขาจะขึ้นกระไดแล้วก็ บิวกิ้นอะ ไปจับไปพยุงขึ้นอะ ไปพยุง extra ขึ้นกระไดอะซึ่งเขาอายุมากเหมือนกันแล้วอะเราบอกเฮ้ย เขาไม่ใช่ว่าจะต้องมาดูแลเฉพาะนักแสดงอาวุโสหรือว่าคนที่มี power อะไรเลยแล้วนี่เขาก็ซื้อขนมไปเลี้ยงเลยแล้วเขาก็จะทักทาย เขาน่าเอ็นดูบอกไม่ถูกอ่ะมันน่ารักอะนะแล้วแม่ชอบคนที่ดูแลผู้ใหญ่ไง
อืม
เราก็จะหลงเขาไง หลงเขาทั้งที่บางทีเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยนะแต่ว่าบอกตรงๆว่ามันเป็นอะไรที่เป็น masterpiece ในชีวิตนักแสดงของแม่
อืม
พูดแล้วมันตื้นตันเสียงไม่มีอ่ะ
อุ้ย
มันเป็นอะไรที่มันแม่จะเก็บเอาไว้ในใจได้ตลอดไปถ้าวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หรือปีหน้าแม่ไม่มีงานแม่ก็พอใจแล้ว ว่าชีวิตของแม่เนี่ยมันมีสิ่งดีๆมากๆเข้ามาในชีวิตแล้วของการทำงาน ไม่พูดอะไรมากกว่านี้แล้วพูดเยอะแล้วค่ะ
อ่า
พี่แขบ้าง
พี่แข
มาที่แขครับพี่แขค่ะ
พี่แขเชิญค่ะ
กับการมาร่วมงานกับ
เนี่ย อันนี้เป็นดารา
ทีม
เพราะว่า
สาว
นี้
เพราะว่าดู พ็อปที่ใส่มาคือต้องขำมาก
ตอนแรกขอบคุณพี่หมูขอบคุณนะคะขอบคุณต้องขอบคุณพี่หมูนะคะ ที่ไม่ให้ได้บวชสัปเหร่อ ไม่งั้นก็คงมีอีเวนต์วัดเนาะอีเวนต์ทำศพแต่จริงๆแล้วส่วนตัวแล้วเรียกว่า ตายตาหลับได้ละแต่ยังไม่อยากตาย
ค่ะ
ยังอยากอยู่ในวงการต่อเพราะว่าด้วยอาชีพนักแสดงของเราเนาะแขกเข้าวงการมา8 ปีละแล้ววันหนึ่งบอกGDH แค่คำนี้แหละแขแบบอุ๊ย ดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยแบบดีใจจนแบบโอ้โหแบบเฮ้ย portfolio อีกหนึ่ง portfolio ที่จะอยู่ในความทรงจำเราเนี่ยเพราะเดี๋ยวทุกคนรู้กันว่าแขอยู่สวีเดนนะฮะแล้วก็พอมาบอกว่าเป็น พีพีบิวกิ้นอีก ขอโทษนะกิน พีพีมาก่อน เพราะอันนี้คือ reference Reference ในการใช้ชีวิตของเราคืออยากจะ เป็นพีพีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเจอพีพีครั้งแรกเคยเจอละ ที่ไอคอน อุ๊ยมันอยากเล่าอ่ะเนาะ กลับไปบอกเพื่อนมึงกูเหมือนนักยักษ์ขมูขีเลยแล้วน้องเขาตัวแค่เนี้ยแบบน่ารักมากอันนี้ก็คือแบบเป็นไอดอลเขาคือแบบ fashionista ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอกิ้นอีกอย่างเงี้ยยิ่งแบบโอ้โหมาเจอแพ็คคู่เลยถือว่าแบบโอ้ยเราทำบุญด้วยอะไรอ่ะ แบบดีใจสุดๆเลยแล้วแบบขอบคุณทั้งสองคนมากนะที่แบบให้โอกาสในครั้งนี้นะก็ขอบคุณพี่ๆด้วยครับ
บทบาทเราก็ challenge ตัวเองพอสมควรไง
ก็เหมือนกันด้วยความที่เอาจริงนะ พี่หมูเป็นคนที่ตอนแรกก็ไม่เข้าใจตัวพี่หมูแหละ พี่หมูจะเป็นคนที่พูดบอกว่าเอาจริงๆนะคะขออนุญาตครับก็คือมึงต้องทำแต่เขาจะไม่พูดเขาจะมาด้วยสายตาแล้วแบบนี้ เราเลยเข้าใจพี่หมูว่าทำให้พี่เถอะ ในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำในเรื่องนี้ แต่รู้ไหมว่าอ๋อฉันต้องทำฉันไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรแล้วแล้วเราก็ทำเพราะทำทุกอย่างให้พี่หมูเลยเพราะสายตาคู่นี้เท่านั้นเลย ทำให้พี่เถอะนะ
ตอนแรกที่เจอสายตาคู่นี้อารมณ์พี่แขเป็นยังไง
ตอนแรกก็มองแหละเขาคิดอ่ะคือหลายคนอาจจะดูมันน่ารักแต่คืออ๋อมึงต้องทำค่ะ ก็ทำออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อใจพี่หมูด้วยเพราะพี่หมูก็พูดมาแล้วแบบด้วยความที่ดู character เราแล้วบอกว่าถ้าแขทำออกมาแล้วแบบตรงเนี้ยแขจะแบบพี่เห็นละอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยการทำงานของพี่หมูเราก็เป็นนักแสดง ก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดนะ
พี่หมูมีอะไรอยากจะพูดไหมคะเมื่อกี้พอรับสารจาก ดาราที่เราจะร่วมงานด้วย
โอ้พี่แขกก็เป็นคนที่เราล็อกเลยครับล็อกเป้าว่าแบบต้องเป็นพี่แขก
เนี่ยสายตาไม่เหมือนวันนั้นนะไม่เหมือนที่จะบอกให้ทำนะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือนอันนั้นคือ
สายตามันต้องยังไงอะ
แขครับคือพี่
เป็น exceptional เลยนะพี่นะเป็นแบบว่าบทที่เราต้องเป็นพี่แขเลยเช่นกันสำหรับบทนี้นะฮะถึงจะ magic แบบที่จะปรากฏในหนัง ครับแล้วมันก็จะมีบางซีนที่อาจจะฝืนใจพี่แข แต่เราคิดว่ามันหวังผลเพื่อจะแบบสุดท้ายแล้วมันจะออก
ไม่ต้องหวังโหค่ะฉันต้องทำค่ะ เพื่อความสำเร็จของพี่หมูฉันต้องทำ
กินกับพี่ฝากนะ จะได้ดูกันกินกับพี่
ได้ครับ
ไปกับพี่ได้
ได้ครับ
คู่กับมัน
ฝากหน่อย
ครับก็
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ทำไมต้องห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้พี่พี
เพราะว่ามีพระเอกพันล้านแล้ว
ร่วมกับพันล้านก็มี ร่วมกับหลากหลายร้อยล้านรวมกันก็เป็นพัน นักแสดงสุดยอดตำนานเมืองไทย
พ่อค้าบวยค่ะ
ซุปเปอร์โมเดล
และ global star
และไม่แก่ star เข้าไปอีกหนึ่ง สัมภาษณ์ได้ไงครับ ซองแดงแต่งผี 20 มีนา
คุณกินล่ะครับ
ครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ 20 มีนานี้ผมว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ผมว่าทุกคนเข้ามาดูแล้วเราจะได้เจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์ไปอีกไปอีกไปอีกเหมือนกับตอนที่ผมอ่านบทนะหรือตอนที่ผมไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เราอยู่ตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทุกคนก็เต็มที่มาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้สึกที่ดีออกไปมาก ๆ ครับ ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
บิวกิ้นชอบกินบ๊วยแขมากนะคะซองชมพูขอบคุณค่ะ
ชมพู
อร่อยมาก
นาทีทอง